รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าได้เป็นเด็กมันเล่นไซเดอร์ แต่ว่าเสียวน่าดูเลยครับ
วันนี้พี่ชาติแกอยากจะมาแต่ว่าไม่ได้มาฝากอะไรถึงแกหน่อย
พี่ชาติเหรอ
แกจะรู้สึกเสียดายหรือเสียใจหรือว่าดีใจหรือไง
โอ้ทางนี้หาหายากนะถ้าเกิดว่าพี่ชาติไม่ได้มาก็ต้องรอทริปหน้าไม่รู้อีกนานสักเท่าไหร่นะ
ใช่นานมากนะกว่าจะได้มาอีกนะ
โอเคเดี๋ยวต้องค่อยมาให้ได้นะพี่ชาตินะ
โอ้โอ้โอ้
ล้ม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 
เป็นไงบ้างครับ
ล้มตีลังกา ผมชิดซ้ายแล้วก็ชนกับผนังดินด้านซ้ายแล้วก็ มันล้มขวาเลย ไม่ไม่ไม่ล้มล้มพอชนผนังดินด้านซ้ายล้มซ้ายปุ๊บหักตีลังกาแต่รถข้ามหัวครั้งแรกในชีวิตเพิ่งเห็นรถข้ามหัวด้วยตาตัวเอง ไปอย่างนี้เลยครับข้ามนี้เลยแล้วก็รถกิ้งไปข้างล่างโอ้โห ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโชคดี ไม่รู้ไปต่อได้ป่ะไม่เป็นไร
ไปได้ไปได้แล้วคนเจ็บไหม
คนเนี่ยเป็นรอยหัวไหล่ขวาด้านหลังเจ็บไหม
ไม่มี
ตูดตูดยังเด้งอยู่ไหม
ตัวยังเด้งอยู่ตัวยังตัวยังเด้งอยู่ใคร
ทางนี้ไหม
ครับ
ดาวมาอย่างดีแล้วครับ
ลึบ เอ้าตรงไหน
นะครับตอนนี้เราตอนนี้เราขึ้นมาจนสุดลูกเขาครับโดยที่เราไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนนะครับเพราะทางดีสุดก็คือเราต้องกลับทางเดิมนะครับเอ่อนะครับ
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัย
อย่าอย่ารั้นครับ
ก็ดันดันไปก็ไปไม่ได้แล้วครับนะครับนี่อยู่ในป่านะครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ครับ
เป็นเส้นทางลัดนะครับ เส้นทางลัดครับ เส้นทางลัดคือมันตัดตัดตัดขึ้นเนินครับ
พี่ชาตินะ ถ้าไม่มาพี่ชาติไม่รู้หรอกว่ามันเป็นไง
นี่
หักว่าเออ ไม่ได้กลัวผมหาลายก่อน
ระวังดีด ระวังดีด
อย่าล้มโชว์นะ
หาร้านไม่เจอ